ที่ผ่านมาคงได้ยินเกี่ยวกับการออกนโยบายต่างๆของจีน ยุคประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ในการควบคุมสังคมให้เป็นไปตามความต้องการของรัฐบาล จนใครหลายคนกล่าวว่า นี่คือการปฏิวัติวัฒนธรรมครั้งใหม่ วันนี้ The Wild Chronicles จะพาไปดูความเป็นมาของการปฏิวัติวัฒนธรรมแบบเหมาเจ๋อตงว่าเป็นอย่างไร เริ่มขึ้นได้ยังไง รวมถึงการปฏิวัติวัฒนธรรมแบบสีจิ้นผิงเป็นอย่างไร ช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ จีนเพิ่งผ่านสงครามกลางเมืองมา โดยเหมาเจ๋อตง ผู้นำของพรรคคอมมิวนิสต์จีน สามารถมีชัยเหนือเจียงไคเชกแห่งพรรคก๊กมินตั๋งได้สำเร็จ และประกาศสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยเหมาเจ๋อตงขึ้นเป็นประธานาธิบดีปกครองจีนแผ่นดินใหญ่อย่างเบ็ดเสร็จ ขณะนั้นจีนอยู่ในสภาวะที่ตกต่ำทางเศรษฐกิจอย่างมาก ท่านประธานเหมาจึงเร่งพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้ดีขึ้น โดยช่วงแรกก็ดำเนินนโยบายได้ดี เศรษฐกิจก็ฟื้นตัวตามลำดับ จนกระทั่งออกนโยบายการก้าวกระโดดไปข้างหน้า ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่สอง ซึ่งนโยบายนี้เป็นการยกระดับเศรษฐกิจอย่างเร่งรีบมากเกินไป นำไปสู่หายนะอย่างประชาชนชาวจีนเสียชีวิตไปมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคน หลังดำเนินการได้เพียงแค่ราวสองปี พร้อมกับการลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีของเหมาเจ๋อตง โดยให้เหตุผลว่าจะไปใช้เวลากับการศึกษาแนวทางลัทธิมาร์กให้ลึกซึ้งถึงแก่น หลิวเส้าฉีขึ้นเป็นประธานาธิบดีแทน เขามุ่งหน้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยการร่วมมือกับเติ้งเสี่ยวผิง เลขาธิการพรรค ซึ่งอยู่ภายใต้คอนเซปต์เปรียบเทียบอันโด่งดังที่ว่าไม่สำคัญว่าจะเป็นแมวสีดำหรือสีขาว ตราบใดเท่าที่จับหนูได้ย่อมเป็นแมวดี หรือพูดง่ายๆว่าไม่ต้องสนใจหรอกว่าจะเป็นทุนนิยมหรือคอมมิวนิสต์ ขอให้แก้ปัญหาเศรษฐกิจจีนได้ก็พอ พวกเขานำแนวทางบางส่วนของทุนนิยมมาปรับใช้แก้ปัญหาเศรษฐกิจและความอดอยาก เช่น เพิ่มแรงจูงใจให้กับครัวเรือนว่าถ้าทำผลผลิตเยอะ ค่าตอบแทนก็จะเยอะตาม หรืออนุญาตให้เกษตรกรบางส่วนที่มีที่ดินทำกินของตนเอง หลังจากทำงานตามหน้าที่เสร็จสิ้น ซึ่งผลลัพธ์เป็นไปในทิศทางที่ดี ประชาชนแฮปปี้และไม่อดอยาก รวมถึงเศรษฐกิจอุตสาหกรรมก็ดีขึ้นตามลำดับ อย่างไรก็ตาม เหมาเจ๋อตงกลับไม่ได้มองแบบเดียวกับรัฐบาลตอนนั้น เขากังวลว่าอุดมการณ์ของคอมมิวนิสต์จะสั่นคลอน และแปรเปลี่ยนกลายเป็นทุนนิยมในที่สุด อีกทั้งยังมีประเด็นที่รัฐบาลตอนนั้นของหลิวเส้าฉีและเติ้งเสี่ยวผิงได้รับคำชื่นชม แต่ตัวเหมาเองกลับถูกวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นด้วยเช่นกัน การปฏิวัติวัฒนธรรม คือการมุ่งกวาดล้างองค์ประกอบที่มีความเป็นทุนนิยม รวมถึงร่องรอยค่านิยมและวัฒนธรรมดั้งเดิม ที่นำไปสู่การสร้างชนชั้นออกไปจากสังคมจีนแผ่นดินใหญ่ เพื่อสร้างและปกป้องอุดมการณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ซึ่งประธานเหมาได้ทำการมอมเมาและล้างสมองเยาวชนทั้งหลาย ให้ฝักใฝ่อุดมการณ์คอมมิวนิสต์ของเหมาเจ๋อตงอย่างสุดขั้วหัวใจ พวกเขาพร้อมทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่เหมาเจ๋อตงบอกว่าเป็นภัยร้ายแรงต่อคอมมิวนิสต์ เกิดเป็นกองกำลังของท่านประธานเหมาหรือเรียกว่ากลุ่มเรดการ์ด กลุ่มนี้มีไอเทมประจำตัวคือหนังสือ คติพจน์ของประธานเหมาเจ๋อตง ซึ่งรวบรวมแนวคิดของเหมาไว้ หรือที่เรารู้จักกันดีว่าหนังสือปกแดง พวกเรดการ์ดเดินถือหนังสือไล่กำจัดทุกสิ่งทุกอย่างที่มองเป็นสี่สิ่งเก่า ได้แก่ แนวคิดเก่า วัฒนธรรมเก่า พฤติกรรมเก่า และประเพณีเก่า ซึ่งพวกเขามองว่ามันคือสิ่งที่ทำให้จีนล้าหลัง มันจึงนำไปสู่เรื่องราวสุดบ้าระห่ำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจับครูที่สอนตำราขงจื๊อมาทุบตี และส่งไปใช้แรงงาน จับคนแก่ที่กำลังดื่มชามาตบกระบาล ทำลายโบราณสถาน และขุดหลุมศพของอดีตฮ่องเต้มาประณาม หรือแม้แต่ไหว้เจ้าก็ถูกกระทืบเกลี้ยงทุกราย แน่นอนว่าประชาชนคนธรรมดายังโดนกันทั่วหน้า เหล่าผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ที่ประธานเหมาไม่เชื่อใจ ย่อมไม่รอดด้วยเช่นกัน ช่วงเวลานี้อำนาจรัฐตกอยู่ในมือของแก๊งสี่คนอันประกอบด้วย เจียงชิง เหยาเหวินหยวน จางชุนเฉียว และหวังหงเหวิน ซึ่งล้วนแต่เป็นคนสนิทของประธานเหมาทั้งสิ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวหน้าแก๊งอย่างเจียงชิง ซึ่งเป็นภรรยาของเหมาเจ๋อตง โดยเธอมีความแค้นต่อเหล่าผู้บริหารพรรคคอมมิวนิสต์เป็นทุนเดิม เพราะผู้บริหารเหล่านั้นไม่พอใจเธอ จากกรณีแย่งเหมามาจากภรรยาเก่า พวกเขาจึงบังคับให้เธอใช้ชีวิตอย่างสมถะอยู่นานแสนนาน เจียงชิงได้เข้ามาเซ็นเซอร์งานศิลปะทั้งหมดแบบสุดโต่ง ทำให้เกิดศิลปะแนวใหม่ที่มองโลกเป็นขาวดำ คือชาวนาและชนชั้นแรงงานทั้งหมดเป็นคนดี ส่วนชนชั้นนายทุนทั้งหมดเป็นคนเลว ซึ่งมันช่างย้อนแย้งในตัวเองนัก เพราะเจียงชิงเคยเป็นดาราหนัง และใช้ชีวิตอย่างหรูหรามาก่อน เมื่อเจียงชิงมีอำนาจล้นมือ เธอจึงยกทัพกลุ่มเรดการ์ดไปจัดการเหล่าผู้บริหารพรรคคอมมิวนิสต์เพื่อล้างแค้นให้สาแก่ความทรมานที่เธอได้รับ บุคคลที่โดนจัดการมีมากมาย เช่น เติ้งเสี่ยวผิง ซึ่งถูกปลดจากตำแหน่งไปทำงานแรงงาน และลูกชายของเขาก็ถูกทำร้ายจนพิการ อีกทั้งเขายังถูกประธานเหมาวิจารณ์ว่า เติ้งเสี่ยวผิงเป็นแค่คนที่ไม่สนใจหลักการของพรรค ไม่เอาใจใส่เรื่องการต่อสู้ทางชนชั้น เอาแต่พูดเรื่องแมวขาวแมวดำ ไม่สนใจว่าเป็นจักรพรรดินิยมหรือม้านิยม หรือจะเป็นประธานาธิบดีหลิวเส้าฉีที่ถูกเรดการ์ดบุกเข้าจับกุมตัวที่บ้านพักและถูกทำร้ายร่างกาย ก่อนถูกขังคุก ก่อนจะเสียชีวิตในคุกเพราะเป็นโรคประจำตัว ส่วนภรรยาและบุตรก็รับเคราะห์หนักไม่ต่างกัน แม้กระทั่งลี่มิน ลูกสาวของเหมาที่เกิดกับภรรยาคนเก่า ก็ไม่วายโดนเรดการ์ดนำไปขู่เข็ญทรมาน บังคับให้วิจารณ์ตนเองว่าใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยและเหมือนพวกทุนนิยม จากนั้นเธอถูกจับไปใช้แรงงาน ทำการเกษตรอยู่หลายปี นี่มันสูตรกำจัดลูกเมียหลวง อย่างไรก็ตาม โจเอินไหล ที่เป็นนายกรัฐมนตรียาวนานตั้งแต่ครั้งประธานาธิบดีเหมาเจ๋อตง ยาวนานมาจนถึงประธานาธิบดีหลิวเส้าฉี เขากลับรอด เพราะท่านประธานเหมามองว่าโจเอินไหลเป็นคนที่ประเทศขาดไปไม่ได้ อีกทั้งการปฏิวัติวัฒนธรรมยังทำให้เกิดเป็นลัทธิบูชาบุคคลขึ้นมา และเกิดความเชื่อว่าท่านประธานเหมานั้นเปรียบประดุจเทพเจ้า และทำให้ของขวัญจากท่านประธานกลายเป็นของวิเศษ ภายใต้ความเชื่อลักษณะนี้มันนำไปสู่การห้ามพับ หรือห้ามทำลายรูปท่านเหมา จนแม้แต่หนังสือพิมพ์ก็ไม่กล้าทำลาย รวมถึงมะม่วงยังกลายเป็นผลไม้เทพเจ้า ที่ผู้คนเคารพบูชากัน ซึ่งถ้าใครคิดต่างหรือวิจารณ์ประธานเหมา คนเหล่านั้นก็จะถูกลงโทษ อย่างไรก็ดี หลังเหมาเจ๋อตงเสียชีวิต ส่งผลให้การปฏิวัติวัฒนธรรมสิ้นสุดลงตามตัวเขาไปด้วย โดยผลลัพธ์ของเหตุการณ์ครั้งนี้ สร้างความเสียหายให้กับจีนอย่างมหาศาล เช่น เศรษฐกิจที่ตกต่ำลงไป วัฒนธรรมต่างๆถูกทำลายอย่างย่อยยับ และมีผู้เสียชีวิตมากถึง ห้าแสน ถึง สองล้านคน การปฏิวัติวัฒนธรรมกลายเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความบอบช้ำและความสับสนทางจิตใจของชาวจีนมาจนถึงปัจจุบัน และมีผู้คนจำนวนมากที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนั้น และหนึ่งในนั้นคือบุรุษที่นามว่าสีเจิ้นผิง สีเจิ้นผิงในวัย สิบ ขวบ เนื่องจากพ่อของเขาเคยมีตำแหน่งในพรรคคอมมิวนิสต์ ถูกเรดการ์ดบอกว่าไม่จงรักภักดี เพราะเป็นผู้อนุมัติให้มีการตีพิมพ์หนังสือวิจารณ์ท่านประธานเหมา ส่วนแม่ถูกบังคับให้ด้อยค่าพ่อต่อหน้าสาธารณชน พ่อถูกจับไปใช้แรงงานและต่อมาถูกขังคุก พี่สาวของสีเครียดจนฆ่าตัวตาย ส่วนตัวสีเองนั้นก็ถูกส่งไปทำงานในมณฑลที่ห่างไกล สีจิ้นผิงได้ฝ่าฟันชีวิตที่แสนยากลำบาก จนสามารถก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีน จนกระทั่งในปี สองพันสิบสอง เขาถูกเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีน เขาได้ทำลายอำนาจเก่าของประธานาธิบดีคนเดิมด้วยการออกนโยบายกวาดล้างการคอร์รัปชัน โดยประกาศล้างบางนักการเมืองทุจริตแบบเด็ดขาด ด้วยการใช้กฎต่อต้านการโกงของพรรคแบบไม่ต้องผ่านกระบวนการทางกฎหมายปกติ ทำให้ได้ใจประชาชนไปเต็มๆ อีกทั้งเขายังสานต่ออำนาจของตนเองได้เป็นอย่างดี นำไปสู่การครองอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จดังที่เห็นในปัจจุบัน แม้สีจิ้นผิงจะเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิวัติวัฒนธรรมครั้งสมัยเหมาเจ๋อตง แต่เขาเล็งเห็นว่าพรรคคอมมิวนิสต์ต้องกุมอำนาจไว้ให้มั่นคง มิเช่นนั้นหากมีความแตกแยกในพรรค หรือการลุกฮือจากประชาชน ล้วนทำให้ประเทศเกิดความวุ่นวาย ดังนั้นเราต้องจัดระเบียบกิจการต่างๆของประเทศให้เป็นหนึ่งเดียว พร้อมสนับสนุนแนวคิดชาตินิยม เสริมความมั่นคงแก่ชาติ และขจัดอิทธิพลของต่างประเทศ มันช่างคล้ายการหวนคืนกลับมาของการปฏิวัติวัฒนธรรมเหลือเกิน รัฐบาลจีนภายใต้การนำของสีจิ้นผิง ได้มีการสร้างระบบเครดิตทางสังคม เป็นระบบการให้คะแนนพฤติกรรมประชาชนจีนผ่านการจับตาของรัฐบาลในทุกๆการกระทำ ซึ่งชาวจีนก็สามารถดูคะแนนได้ผ่านแอปและบัตรสะสมแต้ม ถ้าคุณทำความดี คุณจะได้แต้มเพิ่ม ส่วนถ้าประพฤติตัวไม่น่ารัก คุณจะโดนหักแต้มไป เรียกง่ายๆว่ามันคือคะแนนจิตพิสัย ซึ่งหลายคนอาจสงสัยว่าคะแนนเหล่านี้มีไปเพื่ออะไรคำตอบคือ ยิ่งคะแนนสูง ยิ่งมีสิทธิพิเศษมาก เช่น กู้เงินได้ง่าย ได้เลื่อนขั้นเร็ว เสียภาษีน้อยลง แต่ถ้าคะแนนต่ำ ก็จะเสียสิทธิหลายประการ เช่น ซื้อบัตรโดยสารสาธารณะไม่ได้ นั่งรถไฟฟ้าชั้นดีไม่ได้ โดนแบนจากอินเทอร์เน็ต ฟังดูผิวเผินอาจจะมองว่ามันก็แฟร์ดีนะ หลายคนมองว่ารัฐบาลมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินความดีความชั่วของคนออกมาเป็นคะแนน แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าข้อมูลที่เก็บไปครบถ้วนถูกต้อง และที่สำคัญนี้มันคือการลิดรอนสิทธิส่วนบุคคลชัดๆนอกจากนี้หลายครั้งระบบนี้ยังถูกเอามาใช้ตัดสินเพื่อกลั่นแกล้งคนเห็นต่างจากรัฐบาล เช่น ในปี สองพันสิบสาม หลิวหู นักข่าวจีนเขียนเรื่องการเซ็นเซอร์และการคอร์รัปชันของรัฐบาล ทำให้เขาโดนจับปรับและขึ้นบัญชีดำ รวมถึงทำให้เขาเสียสิทธิ์หลายอย่าง เช่น การห้ามซื้อตั๋วเครื่องบินทั้งหมด ห้ามกู้เงินซื้อที่อยู่อาศัย และยังถูกห้ามขึ้นรถไฟบางสายด้วย ส่วนหนึ่งเพราะหลิวหูไม่ยอมจ่ายค่าปรับตามคำสั่งศาล เขาคิดว่าตัวเองไม่ผิดอะไรเลย ชื่อเลยอยู่ในบัญชีดำมาตลอด ประธานสียังแบนโรงเรียนสอนพิเศษ และไม่อนุมัติให้มีการตั้งโรงเรียนกวดวิชาใหม่ขึ้นอีก ซึ่งรวมไปถึงการเรียนเสริมในระบบออนไลน์ด้วย โดยให้เหตุผลว่าเขาต้องการลดภาระของนักเรียนที่มีทั้งการบ้านและการเรียนพิเศษหลังเลิกเรียน อีกทั้งเขายังยกเลิกข้อสอบข้อเขียนสำหรับเด็กอายุ หกถึงเจ็ด ปี ส่วนระดับประถมสอบได้เพียงแค่ปลายเทอม ส่วนข้อสอบมิดเทอมจะมีแค่ในชั้นมัธยม ห้ามจัดสิบรายอาทิตย์ รายบท รายเดือน เพื่อให้การสอบและการเรียนไปในทิศทางเดียวกัน พร้อมบังคับให้นักเรียนชายและหญิง ต้องตัดผมสั้นมาโรงเรียนทั้งที่ยกเลิกไปนานแล้วสีจิ้นผิงยังบรรจุแนวความคิดของเขาลงไปในบทเรียนตั้งแต่วัยประถมจนมหาลัย เพื่อเป็นการเน้นย้ำความสำคัญของตัวสีในฐานะผู้นำประเทศ พร้อมเสริมสร้างความเป็นชาตินิยม ให้นักเรียนรักพรรคคอมมิวนิสต์ ประเทศชาติ และระบบสังคมนิยม พร้อมสร้างลัทธิบูชาบุคคลแบบเนียนๆ นอกจากนี้ สีจิ้นผิงยังต้องการช่วยให้เด็กไม่ติดเกม และมีสุขภาพจิตที่ดีด้วยการออกกฎจำกัดเวลาเล่นเกมของเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ให้เหลือเพียง สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนคนไหนที่แฮ็กเกม จีนขึ้นชื่อเรื่องนี้มาก ก็จะถูกหักคะแนนในระบบด้วยด้วยเหตุนี้ทำให้หุ้นที่เกี่ยวกับเกมตกลงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าเป้าหมายที่แท้จริงอาจเป็นความพยายามจำกัดการเติบโตของอุตสาหกรรมเกม ซึ่งทำรายได้ไป สองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเจ็ด พันล้านหยวนในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา รวมถึงปิดกั้นค่านิยมตะวันตกทางสื่ออินเทอร์เน็ต โดยเอาเด็กมาอ้างนั่นเอง อีกทั้งจีนได้ปราบปรามบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของเอกชน เช่น อาลีบาบา เทนเซ็น เพื่อควบคุมอำนาจไม่ให้เข้ามามีอิทธิพลเหนือประเทศ เช่น ปรับอาลีบาบาไป สองจุดแปด พันล้านเหรียญสหรัฐ ข้อหาประพฤติตนผูกขาดธุรกิจ รัฐบาลจีนยังพยายามควบคุมธุรกิจเอกชนแขนงต่างๆ ทั้งสื่อ อินเทอร์เน็ต การบันเทิง การศึกษา พร้อมยังออกกฎข้อบังคับใหม่ๆมามากมาย เช่น ห้ามศิลปินชายที่ท่าทางตุ้งติ้งไม่แมนออกสื่อ ห้ามฉายซีรีส์เกาหลี ห้ามมีเนื้อหาชมญี่ปุ่น ห้ามฉายหนังผี ห้ามเขียนนิยายย้อนอดีต อย่างไรก็ตาม คนจีนก็เก่งพอที่จะมุด วี พี เอ็น ไปดูอยู่ดี สังเกตจากฐานแฟนคลับจีนของซีรีส์วายในไทย ก็คงสะท้อนให้เห็นภาพตัวอย่างชัดเจน แม้กระทั่งวงการนักเขียนเองก็ยังโดนจัดระเบียบ โดยทางสมาคมนักเขียนแห่งประเทศจีน ออกแนวทางปฏิบัติเน้นให้นักเขียนสร้างงานที่มุ่งเน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง และจะมีการตักเตือนและอบรมนักเขียนอีกด้วย และอีกหนึ่งมาตรการที่สำคัญคือ มาตรการชิงหลาง ที่ต้องการจัดการความวุ่นวายและพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมต่างๆของกลุ่มแฟนคลับออนไลน์ แต่มันจะครอบจักรวาลถึงตัวดาราและศิลปินด้วย หากบุคคลเหล่านั้นมีประเด็นเผ็ดร้อนที่ทำให้แฟนคลับลุกฮือบนโลกออนไลน์ ทางการจะทำการลงโทษดาราเหล่านั้น ในฐานความผิดไม่เข้าตักเตือนห้ามปรามพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมของกลุ่มแฟนคลับ ตัวอย่างเช่นเจ้าเว่ย จากเรื่ององค์หญิงกำมะลอที่คนไทยรู้จักกันดี เธอถูกวิพากษ์วิจารณ์จากการสวมชุดลายธงชาติญี่ปุ่นในยุคสงครามโลก และตามข่าวบอกว่า เธออาจทำธุรกิจผิดกฎหมาย แต่ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริงแน่ชัด เพราะจีนได้แบนหัวข้อการพูดของแฟนคลับ และลบผลงานของเธอไปจากหน้าอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว
หรือจะเป็นจางเจ๋อฮั่น ซึ่งไปเที่ยวศาลเจ้ายาสุกุนิ และร่วมงานแต่งงานยังศาลเจ้าโนกิที่ญี่ปุ่น ซึ่งทั้งสองแห่งมีการฝังศพทหารช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่เคยบุกรุกเมืองจีน เข่นฆ่าชาวบ้านไปเป็นอันมาก แม้เจ้าตัวจะออกมาขอโทษในความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ แต่ก็โดนกระแสแอนตี้ถล่ม และโดนทางการจีนลงโทษในตอนท้ายอยู่ดี
รวมถึงกรณีของคริส วู จากการถูกสงสัยในคดีความข่มขืน สร้างความเผ็ดร้อนแก่แฟนคลับ เขาโดนแบนไปตามระเบียบ อีกทั้งยังมีกรณีของจ้าวลี่อิง ซึ่งสตูดิโอส่วนตัวของเธอถูกทางเว่ยป๋อระงับการใช้งาน สิบห้า วัน จากโทษฐานที่ไม่เข้าไปห้ามปรามตักเตือนกลุ่มแฟนคลับของตน ที่เปิดศึกสร้างความวุ่นวายบนโลกโซเชียล แม้จะไม่ได้มีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนว่านี่คือการปฏิวัติวัฒนธรรมครั้งใหม่ แต่มันก็ช่างคล้ายคลึงกันเหลือเกิน ดุจประธานสีเลียนแบบเป็นประธานเหมา ซึ่งการออกนโยบายลักษณะนี้มันส่งผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจอย่างมาก อีกทั้งภาพลักษณ์ของจีนในปัจจุบันก็ยังไม่ดีอีกด้วย นักลงทุนจีนหลายฝ่ายเคยเลือกที่จะไม่ลงทุนในจีน แล้วเลี้ยวหัวถือกระเป๋าเงินไปที่อื่นดีกว่า สุดท้ายนี้ก็ต้องมาติดตามต่อกันนะครับว่าทิศทางการออกนโยบายแบบนี้ของสีจิ้นผิง จะทำให้ประเทศพัฒนาในเชิงบวก หรือจะพาจีนกลับไปสู่หายนะสมัยครั้งประธานเหมากันแน่